ก็โหได้ไพ่จักรพรรดิเว้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ยดวงแข็งโป๊กเหมือนสิงห์เมื่อกี้นี่เลย ได้ไพ่เลเวอร์โอเค ช่วงนี้มีหลายอย่างต้องทำฮะ ดวงมีชะตามีอำนาจวาสนาได้ไพ่10ดาบระวังสุขภาพนิดหนึ่งนะครับนอนหลับพักผ่อนความเครียดสายตาปวดหัวมึนงง กินยาหน่อยโอ้ยมีงานรออยู่แล้ว กันนะงานเด่นนะจะบอกให้ ตอนนี้ ถ้าเกิดรู้สึกไม่ดีไม่สบายใจงานรออยู่แล้วเดี๋ยวดูใบสุดท้ายเงินการวางแผนการเงินระยะยาว ถือว่าดีครับในสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่า ต้องระวัง เสียเงินเพราะการซ่อมแซม ชาวราศีกันนะ การซ่อมสุขภาพการซ่อมรถการซ่อมแซมเงินตกเงินหล่นไม่รอบคอบ ไอสิ่งที่เราควรจะได้ก็ควรจะได้มันก็ไม่ควรได้มันได้น้อยอ่ะ จะซื้อจะขายจะทำอะไรที่ผ่านมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันน่าจะได้มากกว่านี้อ่ะแต่ไม่ต้องเสียดายมันเป็นแค่เหตุการณ์ชั่วคราวนะแต่ผมจะบอกให้ว่าสัปดาห์นี้ คุณต้องตัดสินใจให้ถูกจะซื้อจะขายจะเปลี่ยนแปลงอะไรอ่ะ กดเครื่องคิดเลขซะก่อน หาช่องทางหาเป้าหมายสมมติจะขายบ้านขายรถ ก็ต้องหาหลายๆเจ้า เอาเจ้าที่ดีที่สุด ต้องเลือก ได้งานเวลาได้งานก็ช่วงนี้งานมีมาให้เลือกเหมือนกัน ก็ค่อยๆตัดสินใจ นะอาจจะมีพลาดบ้างแต่ถือว่าได้มากกว่าเสีย ใครที่ตกงานจะได้งาน ใครที่ต้องการปรับเปลี่ยนระบบงาน นะครับ ต้องบอกว่าต้องใช้เวลาหน่อย มันไม่สามารถปรับปรุงงานที่ให้มีคุณภาพ มากขึ้น ได้ในช่วงนี้ยอดขายดีเป็นบางวัน แต่วันที่ดีในเรื่องของยอดขายการแก้ปัญหางานการติดต่องานเหมาะสมวันที่24วันที่25ไม่ค่อยดีนะระวังทะเลาะกับแฟนหรือว่าการขับรถขับลาการเดินทางต่างๆพวกนี้เต็มสุขอย่านอนดึกมาก นะครับที่ระวังสุขภาพสักนิดหนึ่งได้ไพ่ธาตุลมระบบหายใจระบบปวดหัวการหมุนเวียนโลหิตต่างๆพวกนี้นะแล้วก็ อย่านั่งท่าเดิมเยอะๆลุกมั่งนะ ชาวราศีกันอีกวันหนึ่งที่ดีเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการค้าขายก็คือวันที่26 27 28 29วันที่30อย่ารีบร้อนระวังลืมของหาย โอนเงินผิด หรือ ลื่นล้มหกล้ม นะ การลงทุนมีความเสี่ยงยังขาดความแน่นอนคำสัญญาคนก็เช่นเดียวกัน นะครับจะซื้อจะขายอะไร มีลายลักษณ์อักษรเรื่องเงินเรื่องทองนับให้ครบถ้วน นะครับความรักคนรักก็อาจจะเยอะกับเราหน่อยเราก็เยอะกับเขาต่างคนต่างเยอะซึ่งกันและกัน ก็ คือบางคนมันมีความลับซึ่งกันและกันอ่ะ ไพ่มันออกแบบนี้ถ้ามีแฟนนะแต่ถ้าไม่มีก็แล้วไป ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีก็อาจจะได้ลูกหลานชื่นชูหัวใจได้ระวังสุขภาพซะหน่อยสัปดาห์นี้เพราะว่าไพ่ธาตุลมไพ่ธาตุลมราศีกันนี่มันจะหมายถึง เขาเรียกอะไรอะลมในเลือดลมในโลหิตลมในข้อในกระดูกพวกนี้ นะถ้าออกกำลังกายสม่ำเสมอมันก็จะเบาลงมานะครับสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เลขที่ถูกโฉลกเลขที่เลขรถกับเลขที่บ้าน นะครับ จังหวะซื้อจังหวะขายมีเข้ามานะแต่ไม่นานนะ ถ้าหลุดจาก7วันนี้ไปเนี่ยคุณกำลังติดต่อค้าขายแล้วก็แล้วแต่ถ้าหลุด7วันนี้ไปอ่ะมันจะมีจังหวะอีกทีในเดือนธันวาคม จะมีผู้ชายคนหนึ่งให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณ นะครับในเรื่องของงานและก็เงินเลขหน้าไพ่เป็นเลข1 4 6 6 9 6 9 หรือ 62